ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับ
60 อรหันต์ศิษย์โหรฟันธงค่ะ
60อรหันต์ศิษย์หนฟันธงนะคะ วันนี้เราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 ของพวกเรานะคะ ที่เราได้มาไลฟ์สดกัน แต่เป็นครั้งที่ 4
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
เพราะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะ
ค่ะ
ก็คิดถึงหลาย ๆ ท่านนะคะ หลาย ๆ ท่านที่รอเราอยู่นะคะ ก็เราจะเริ่มกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา 17.00 น.
ศูนย์นอ
ถึงเวลา 19.00 น.
ศูนย์นอค่ะ
นะคะ วันนี้ก็อาจารย์มนเทวาศิษย์โหรฟันธงนะคะ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็
ค่ะ อาจารย์เนตรมงคลศิษย์โหรฟันธงค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ดีนะครับผมอาจารย์เอกศิษย์โหรฟันธงครับ
พวกเรานะคะก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ที่ตอนนี้เราร่วมกันรณรงค์ในการปิดแมสนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกท่านก็เลยเทปที่แล้วเราอาจจะโพสที่แล้วเรา
จะเห็นแล้ว เห็นหน้าตา
อาจจะไม่ได้ปิดแมสนะคะ
<laughs> ตอนนี้เห็นแล้ว
วันนี้เราก็ต้องปิดแมสเพื่อดูแลสุขภาพนะคะดูแลเพื่อไม่ให้การแพร่เชื้อหรือแพร่ระบาดออกไปนะคะ
เป็นปิด ใช่ค่ะ อ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะรณรงค์
1ปิดแมสนะคะ วิธีการปิดแมสนะคะ ปิดให้แน่นนะคะ ปิดที่จมูก แล้วก็ปิดสองข้างให้แน่นนะคะ
ใช่
ใต้คางให้เรียบร้อยนะคะหรือเวลาเราเข้าที่ชุมชนหรือที่เสี่ยงนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่
ก็ปิดอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ไปที่ในห้างมา
ครับ
ล้างเจลด้วย
หลายๆท่านปิดเอาลงมาที่ใต้จมูกนะคะ
<laughs> อันนี้ผิด
แล้วก็เอาลงมาที่ใต้คางนะคะ สงสารคนที่อยู่ใกล้ๆตัวรอบตัวนะคะ
ใช่อันตราย
แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่พกติดตัวไว้เป็นประจำเลย ก็คืออันนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราเดินจับนู่นจับนี่จับนั่น
แอลกอฮอล์ จับนู่นจับนี่
เราก็ใช้ฉีดนะคะ แล้วก็มันก็ช่วยหลายๆอย่างแล้ว
ใช่
ใช่
เพราะหลายๆ
นะคะ
ก็ถู
คนก็ให้พยายามให้ล้างมือบ่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีเรา
ใช่ค่ะ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยนะครับพยายามที่จะให้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่บนมือเราสักประมาณระยะหนึ่งนะครับ 20-30 วินาทีให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ระเหยแล้วให้แห้งออกไปเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเร็วกว่านั้นเนี่ยบางทีอาจจะฆ่าเชื้อได้ไม่หมด
ใช
ค่ะ
นะครับก็พยายามให้อยู่นานหน่อยท่านที่ใช้แมสก็พยายามที่จะเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงอาจารย์มนทวาก็คือแบบให้
่
ค่ะ
อยู่กับเนี่ยฮะก็คือใส่ให้อยู่เป็นปกติอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆแล้วถ้าท่านที่ใช้เป็นแมสผ้าก็พยายามล้างทุกวัน
พยายามซักตากทุกวันนะคะ
นะครับกลับไปบ้าน ซักล้างแล้วเอามาใช้เป็นประจำวัน
แนะนำซักด้วยสบู่หรือเจลล้างหน้านะคะ
สบู่
เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าอาจารย์มนทิวาได้ซักแล้วซักด้วยน้ำยาซักผ้า ซึ่งทำให้เกิดอาการแพ้
อืม อ๋อ
นะคะ อันนี้เป็นอะไรที่เคล็ดลับเลยเพราะว่าครีมหรือโฟมที่เราล้างหน้าหรือสบู่ที่เราล้างหน้าเนี่ย
โอ้โห
เราทดสอบแล้วว่าเราไม่แพ้ถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราได้เอาไปซักเนี่ย แล้วเวลาเอาไปตากแห้งเรามาใช้กับหน้าเนี่ย อยู่กับหน้าเราทั้งวันเนี่ย ทำให้เกิดอาการแพ้ได้
อืม ค่ะ
เพราะครั้งแรกลืมอะค่ะ ก็ไปซักใช้น้ำยาซัก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกิดอาการแพ้ที่หน้า แล้วก็คัน
ค่ะ
นะคะ ก็เลยต้องใช้เป็นโฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ที่เราใช้ล้างหน้าอะไรเงี้ยที่เราไม่แพ้นะคะจะดี
ค่ะ
อืม
ที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นประโยชน์มากๆ
บางทีเราออกไปไหนมาไหนแล้วบางทีเรากลับไปหาพ่อแม่เรา ไม่แบบบ้านท่านอยู่คนละที่กับเราอย่างเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจตัวเราเองว่าเราจะเอาไปแพร่ให้กับคนในครอบครัวหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ปิดแมสอยู่บ้านก็ปิดแมสนะคะอาจารย์เนตรมงคล
ก็ไม่ทานข้าวอะค่ะ
<laughs> ปิดแมสแล้วก็
แล้วปิดแมสแล้วเราก็ไม่ได้ทานข้าวอ๋อต้องได้กินข้าวนึกว่าปิดแมสปิดแมสกันทั้งบ้านเลยข้าวไม่ต้องกิน
ไปแยกกินข้าวไปแยกกินข้าวไปแบบห่างๆห่วงๆ
<laughs> ไม่ได้นะคะ
<laughs> ปิดแมสแต่ว่าก็คือเวลากิน
เว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่างใช่
ในการรับประทานข้าวนะคะอย่างสมมติว่า
ค่ะใช่เวลาแบบอยู่ใกล้
เราไปข้างนอกมาโอกาสที่จะติดก็สูง เพราะฉะนั้นการป้องกันไว้ก่อนคือ
ใช่
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ช้อนกลาง ล้างมือแล้วก็
นะคะ
เวลาออกมาจาก
ค่ะ
ที่ชุมชนเนี่ยเราก็รีบเข้าไปอาบน้ำชำระ สิ่งที่เป็นสกปรกอะไรที่เป็นเชื้อโรคให้หมดก่อน
ล้าง ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ครับรอให้ในเรื่องของช่วงระยะนี้ให้มันทุเลาลงไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้อย่างน้อยก็เป็นประมาณสักอยู่ในช่วงของกลางๆเดือน14วันอะไรเงี้ยครับลงไป
ค่ะ
ใช่
นะครับจะได้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วอย่าลืมกิจกรรมดีๆของเรานะคะ หลายๆท่านที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้ของเราเลยนะคะ
พันธุ์แท้
เป็นแฟนเพจของเราเลยนะคะ อย่าลืม โพสต์ไว้ใต้
ฝากคอมเมนต์
เพจนี้นะคะ ชื่อวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะเดี๋ยวเราจะมีแอดมินเลือก
เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด ค่ะ
ท่านขึ้นมาว่าท่านได้ถูกตามกฎกติกา คำถามสั้นๆง่ายๆ 1คำถามที่ท่านร้อนใจอยากทราบนะคะ
ค่ะ
เราจะตอบคำถามฟรี1คำถามค่ะ
สั้นๆแต่ขอเป็นคำถามที่มีรายละเอียด
ใช่ แคบนิด
มีราย
นะฮะ
นึง
ละเอียดใช่ค่ะ
ใช่
สั้นๆเดี๋ยวจะแบบกว้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอเป็นคำถามเจาะจง
ใช่อันนี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวใช่
สักนิดนึงนะครับเป็นแบบคำถามที่ประเภทแบบเรื่องการงานจะเป็นลักษณะไหนยังไงอย่างเงี้ยครับ
ตกงานอยู่ค่ะ ได้งานไหมคะ ตอนนี้จะไปขายอาหาร
จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
ตอนนี้ขาย
ใช่
ใช่
เสื้อผ้า หรือออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะจะดวงเป็นเหมาะกับงานที่เกี่ยวกับขายเสื้อผ้าได้ไหมคะอาจารย์อย่างเงี้ย
สอบถามได้เพราะว่าในช่วงเวลานี้ก็หลายๆคนก็อาจจะยังมีช่วงที่ทำให้ต้องตัดสินใจหรืออะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิต
นะครับในช่วงสภาวะอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเราจะรับโทรศัพท์กันนะคะ รับสายสดกันนะคะ เบอร์โทรศัพท์นี่จดกันไว้ก่อนนะคะ
98
098 998 3658 นะคะ จดเอาไว้ก่อนนะคะ แต่อย่าเพิ่งโทรนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราได้ ทิ้งช่วงนิดนึงนะคะเรามาคุยกันเรื่องดวงดาวตอนนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา
ครับ
ใช่
ก็จะมารับสายสดกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือช่วงนี้ เป็นช่วงที่ หลายๆดาวที่เคลื่อนย้าย อย่างวันนี้
ใช่ค่ะ
ดาว
ค่ะ
จันทร์เนี่ย
อืม
นะคะ คือเลข2เนี่ยนะคะ
อ่า
ย้ายโคจรย้ายขึ้นมาอยู่ในเรือนราศีมังกรนะคะ
โคจร ราศี มังกรค่ะ
อยู่ในเรือนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่นะคะก็คือเลข 7นะคะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ
ดาวจันทร์กับดาวเสาร์ก็เจอกันเป็นพิเศษนะคะ
เจอกัน
อันนี้แค่พูดเป็นเรื่องดวงดาวนะคะดวงดาวที่โยกย้ายใช่ไหมคะอาจารย์เอก
<laughs> ดวงดาว <laughs>
ใช่ครับ
ใช่ค่ะมาพอดีเลย
หรือว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีดาวเทพพระพุธนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไลฟ์เนี่ยนะครับก็คือมีวันที่29
ค่ะ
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 เมษายนที่ผ่านมาดาวเทพพระพุธเนี่ยโคจร
ค่ะ
นะครับโคจรเดินหน้านะครับเสิร์ชเดินหน้าวันที่ 29 เมษายนเข้าสู่เรือนราศีพฤษภ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นอีกดวงดาวหนึ่งที่ไปเจอกับองค์เทพพระราหู
อืม
เทพราหูใช่
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่
ที่รอตั้งรับอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังเอกสารสัญญาการพูดการติดต่อเจรจามีการสื่อสารที่ผิดพลาดได้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าองค์พระราหูกับพระพุธ
พระพุธ
เป็นดาวคู่ที่การสื่อสารที่อาจจะมีการผิดพลาดได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ดาวคู่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ครับหรือบ
ค่ะ
แล้วก็
างท่านที่ไปทำงานหรือตัดสินใจหรือทำอะไรอย่าเพิ่งใจร้อนในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่อยๆมีรายละเอียดจะต้องคุยงานจะต้องติดต่อจะต้องอะไรเนี่ยท่านจะต้องเป็นคนรอบคอบละเอียดนะครับสักนิดหนึ่งอะไร
อือฮึ อือฮึ
อืม
ที่มันจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะทำให้มีเรื่องของปัญหาขัดข้องในการทำงานระหว่างใครที่ทำงานก็ให้ใจเย็นๆลงบ้างนะครับในช่วงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลายๆท่านนะคะที่ ดูแลสุขภาพนิดนึงเพราะว่าอย่างวันนี้ดาวเสาร์กับดาวจันทร์ที่เจอกันเนี่ยเป็นเหตุให้
อืม
มีการสูญเสียหรือการพลัดพรากหรือการเสียอกเสียใจหรือเสียของรักได้นะคะก็มีเหตุต้องระมัดระวังแต่ก็ต้องดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยเหมือนอย่างที่ให้ท่านฝากดวงชะตาราศีไว้ก็คือฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดไว้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าลัคนาของท่านเป็นลัคนาเวลาตกฟาก ลัคนาราศีอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
ราศีเกิดเนี่ยก็คือช่วงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า6โมงเช้า
อืม
แต่ลัคนาเกิดเนี่ยจะเป็นเวลาที่ท่านตกฟากออกมาเพราะพระอาทิตย์เดินราศีละ2ชั่วโมงนะคะก็จะขยับไปอย่างท่านเกิด
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
ช่วง6โมงเช้าเป็นลัคนาเป็นราศีตุลแต่ท่านอาจจะไปเกิดเที่ยงวัน
ค่ะ ค่ะ เที่ยงวัน
ก็อาจจะเป็นมังกรได้
มังกรได้
ครับ
หรือเกิดตอน6โมงเย็นก็เป็นเมษได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นการผูกดวงวางลัคนานะคะหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะสามารถ
6 โมงเย็นใช่อยู่ฝั่งตรงข้าม ใช่ค่ะ
ฝากข้อความ ชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็จังหวัดเกิดไว้หรือว่าอยากทราบแค่เอ๊ะไม่รู้ว่ารู้แต่ราศีเกิดอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
แต่ไม่ทราบลัคนาอะไร
น่าค่ะ
อาจารย์ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าลัคนาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
มีหลายคนนะฮะมีหลายคนที่ส่งเข้ามาในไลน์ในก็คือในไลน์ของเราอะนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากรู้ลัคนาค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
อืมค่ะ
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เราก็ สามารถที่จะตรวจให้ได้นะครับว่าลัคนาอะไร
ค่ะ
อืม
เพราะยังไงเงี้ยคือหรือว่าถ้าแฟนเพจท่านไหนที่อยากจะรู้นะครับกำลังรับชมรายการของเราอยู่แล้วอยากจะทราบว่าลัคนาของเราจริงๆเป็นลัคนาอะไรก็
อืม
สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับใต้เพจนี้ได้อย่าลืมนะฮะฝากแชร์ให้กับเราด้วยนะฮะ
เนี่ย ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ ท่านใดที่สนใจตอนนี้เรือนพญาโหราธิบดีเราเนี่ยปิดนะคะ
ค่ะ
ท่านที่มา ผิดหวังหรือว่าไม่ได้ดูข่าวสารไม่ได้ดูเพจของเราก็รบกวนเข้า
ใช่ค่ะ
Facebook นะคะ
ค่ะ
พิมพ์เลข6ไทยเลข0นะคะเราจะขึ้น60 อรหันต์ศิษย์โหรฟันธงนะคะ
แต่ว่าของเราเนี่ยแค่พิมพ์แค่60ก็ขึ้นแล้วนะครับ
ก็ขึ้นแล้วค่ะใช
ขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเลขอาราบิกหรือเลขไทยเนี่ยขึ้นเป็นเพจของเราขึ้นหมดเลย
่ ใช่ ขึ้นหมดเลยใช่
ค่ะ
แต่
ใช่
ของเราก็เป็นใช้เลขไทยอะค่ะ
ใช่แต่ของเรา
เป็นเลขไทย
แต่ท่าน
เพจจริงๆเราจะเป็นชื่อไทยเลขไทย
ใช่
ชื่อไทยนะคะ
ค่ะ
60 อรหันต์
เพราะว่าหลายๆท่านจะได้ตามข่าวสาร
ครับ
ของเราว่าเราปิดช่วงไหนมีกิจกรรมดีๆอะไร และตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะคะหรือว่ามาตามชมไลฟ์สดกับเรานะคะหรือท่านที่หลายๆท่านที่ยังแบบเอ๊ะทำไมปิดอะไรอย่างเงี้ยมีเข้ามาหลายท่านเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราปิดถึงยังปิดถึงเดือนพฤษภาปลายเดือนนี้อยู่นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อาจจะมีการขยับเวลา
ครับหรือประเมิน
ตามมาตรการก่อน
ประเมินผล
ใช่
ดูในช่วงเวลาตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แหมแฟนพันธุ์แท้ของเรามันเนี่ยไม่รู้เข้ามาหรือเปล่าคุณก้อยคุณน้ำหวาน
ค่ะ
คุณ อะไรนะลาเต้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลายๆท่านที่
ค่ะ
เพจที่แล้วที่ทักทายเข้ามา
ค่ะ
อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะคะคุณเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะคุณตุ้มอยู่ไหมคะอย่าลืมทักทายเรานะคะเราคิดถึงทุกท่านเลยนะคะ
คุณเปิ้ล ค่ะ ค่ะ
อาจารย์วันเทวานี่จำแฟนตัวยงได้นะฮะ
โอ้จำได้เลยค่ะ
จ้ะ <laughs>
<laughs> มีหลายๆท่านอาจารย์เอกก็พอจะจำได้นะคะเนี่ย
อ๋อ
จำได้นะคะเนี่ย
ครับ
นี่พยายามจะดูที่ว่าตอนนี้
เพราะว่าในคอมเมนต์หลายหลายท่านก็จะ
ใครที่น่าเรามาดูกัน
เป็นแฟนของเราก็จะมีเข้ามาทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์
ใช่ นะมาแล้ว
นะฮะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
นี
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
่คุณโสดครับจำได้ไหม
อ๋อคุณโสดครับใช่คุณโสดครับดูไปแล้ว
คุณโสดครับสวัสดีค่ะคุณโสดครับ นี่หลายๆท่านคุณวิภารัตน์นะคะสวัสดีค่ะ
ดู ค่ะ
อยากรู้แต่ไม่รู้เวลาเกิดเห็นไหม
โอ
โอ้โห
คะ
้ย
เสียดายเลยอยากดูแต่ไม่รู้เวลาเกิด
รอดูลายมือค่ะ
แล้ว อ๋อดูรอดูลายมือด้วย
เราดูลายมือนะคะ
ยังไม่ได้เปิดเรียนเลย
เราจะเปิดเรียนอาจารย์ท่านจะเปิดเรียนประมาณสิงหากันยาแต่ว่ายังไม่รู้ว่า
ค่ะ
จะได้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ
สถานการณ์ เป็นยังไงค่ะ
ก็รอจังหวะนิดนึงแล้วเราจะได้มาดูลายมือกันโดยที่ไม่ต้องมีเวลาเกิด
ใช่ค่ะ
นะคะอาจารย์ท่านตอนนี้ก็เปิดรับอยู่นะคะเพราะว่า
ก็ ใครอยากจะมาเรียน
คิดว่าใกล้จะเต็มแล้วค่ะเหลืออีกแค่ไม่กี่สิบที่เท่านั้นเองนะคะหลายๆท่านที่สนใจอยากจะเรียนสามารถติดต่อได้ที่
อืม ใช่ค่ะ
@fanthong.com นะคะ สวัสดีค่ะคุณนนท์นะรอคำทำนายค่ะของผู้โชคดีรวมเล่นเกมกับทางเพจ
<laughs> อ๋อเดี๋ยวทายในเพจนี้เลยคุณนนท์
คุณนนท์คะคุณนนท์ยังไม่กดไลค์กดแชร์ให้เราเลยนะคะแล้วคุณนนท์
เอาดวง เออเดี๋ยวเราจะทายให้ในเพจตอนนี้เลยตอนไลฟ์เนี่ยเลย
ยังไม่มีจังหวัดเกิดให้เราเลยนะคะคุณนนท์นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะได้ทายเลยนะคุณนนท์จะได้ไม่ค้าง
คุณมงคลสวัสดีค่ะคุณมงคลอันนี้แฟนตัวยงของเราเลยนะคะคุณมงคลเนี่ย
ครับ
อื
เห็นไหมคะ
มจำได้
ประธานเราเนี่ยเขามีโอกาสที่จะจัดกิจกรรมดีๆ
ใช่
ชวนแฟนเพจไปร่วมบุญกับพวกเรา โดยการที่น่าจะไปล้าง
<laughs> อ๋อไปบุไป
นะ ไปทำความสะอาดนะคะ
ทำความสะอาดที่วัดอ่า
ก็มีกิจกรรมดีๆนิดนึงที่เราไปทำกันมานะคะ
ค่ะ
ก็ได้เอาบุญเนี่ยมาฝากทุกท่านด้วยนะคะว่าเราได้แบบไปร่วม
เอาบุญมาฝากนะคะอุ้ยขอโทษที
ทำความสะอาดเจดีย์ที่วัดมงคลสวัสดิ์มานะคะ
โอเค
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยที่แบบเหมือนกับได้ชมเราก็ได้มีกำลังใจ
มีกำลังใจใช่ค่ะ
วันนี้อาจจะดูล้าๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะทำกันกลับมา
<laughs> ใช่อาทิตย์ที่แล้วนี่เองที่ผ่านมานี่เองทำบุญใหญ่
ใช่ค่ะไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วค่ะ 3 วันที่ผ่านมา
3 วัน <laughs> ใช่ถอยหลังไป3วันนี่เองค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอย่างคุณนนท์เนี่ย
คุณนนท์
คุณนนท์ฝากยังไม่มีจังหวัดเกิดเลยนะคะ
อ่า
คุณนนท์
ค่ะคุณนนท์เดี๋ยวจะได้ดูทายในรายการให้เลยค่ะคุณนนท์ที่ค้างไว้ขอจังหวัดเกิดด้วยค่ะ อืมคุณนนท์อยู่นะ
ค่ะ
คุณ
วันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่หลายๆท่านอาจจะแบบเหนื่อยล้าหรือว่ากังวลวิตกไม่ต้องวิตกนะคะ เพราะว่าอย่างเราเนี่ยผ่านมาหลายๆหลายๆเรื่องหลายๆอย่างแล้วใน
ค่ะ
เหตุการณ์
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ จะรุ่นเราก็กระไรอยู่นะอาจารย์เอก เพราะอาจารย์เอกก็ใกล้เคียงอาจารย์มนเนี่ยแหละ
<laughs> หรอคะ
อ๋อใกล้เคียงกันนะฮะ
อายุใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ
ที่ใกล้เคียงกันเพราะว่าเราได้เจอประสบการณ์
อืม
ได้เก็บสถิติหลายๆอย่าง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ว่า ดวงดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ของบ้านเมืองมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างตั้งแต่เสาดาวเสาร์เล็งลัคนาเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น
อืม
ดาว
ค่ะ
อือฮึ
เสาร์เข้ามรณะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้น
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดี
อืม
เราเลยมั่นใจ
ความเป็น
ใน ดวงความเป็นอยู่ของพวกเรานะคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นมั่นคง
เราจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
เกี่ยวกับการเกษตรการเกษ
และช่วงนี้ดาวพฤหัสก็โยกย้ายเข้าภพสู่ภาของดวงเมืองแล้วใช่ไหมคะ
กับที่ดิน
พบ
ก็หลายๆอย่าง
ใช่
ลาภะของดวงเมือง
ลาภะของดวงเมือง
ใช่ค่ะ
ก็จะมีอะไรดีๆที่เข้ามา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะ หลายๆท่านไม่ต้องกังวลไปนะคะ ทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่
ค่ะ มี
แล้วเดี๋ยวก็ดับไป
เอ่อ ค่ะ
นะคะขอให้ทุกคนอยู่ในความไม่ประมาท
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ระมัดระวังเต็มที่นะคะ
ใช่มันเป็นเหตุการณ์ที่บางทีเราเห็นดวงดาวแล้วบางทีเดี๋ยวอาจจะแบบ หลายๆท่านเนี่ยนะครับที่เกาะติดสถานการณ์เกาะติดข่าวอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ให้ทำใจเย็นๆฮะเดี๋ยวเรื่องราวเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของดวงเมืองของดวงที่กำลังเกิดอยู่ทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายแล้วทุกอย่างมันจะกลับมาดี
ค่ะ จะมี
นะครับ
วัคซีนมียาที่จะรักษาช่วยป้องกันได้นะคะตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสการ
หลายๆครับ
ฉีดวัคซีนขึ้นมาแล้ว
หลายๆท่านถ้าช่วงเวลานี้ถ้าแบบว่า
อืม
ตอนนี้กลับมาทำงานที่บ้านหรืออะไรนะฮะ เรามาแชร์กันได้นะฮะมาคุยกับในเพจของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะมา
ใช
ให้มาส่งข้อความมาอย่างเงี้ยได้
่
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันและดูดวงให้นะคะจะได้แบบเป็นแนวทางเป็นการวางแผนชีวิตจากดวงดาวนะคะ
เพจของเราช่วงเรา ไลฟ์สดเนี่ยจะเป็น2ช่วง
ค่ะ
ช่วงแรกเราอาจพูดคุยช่วงต้นๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มดูดวงกันเลยนะคะส่วนช่วงที่2นี่เดี๋ยวเราเต็มอิ่มกับการพยากรณ์เลยนะคะหลายๆท่านที่
ทักทาย ใช่ค่ะ พยากรณ์นันสต็อป
ส่งเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีการพยากรณ์กันให้เต็มที่นะคะ
ค่ะ
กับ ท่านที่วิตกกังวลอยู่หลายๆเรื่องนะคะ
อืมมีคุณวิเชียรก็ฝากข้อความไว้แล้วเนาะว่าครบด้วยประธาน
ค่ะ
แอดมินประธานเราเป็นคนเลือกดวงนี้มาเลยนะ <laughs> ในปีนี้มีโอกาสเจอเนื้อคู่ไหมเรา จะแบบว่าจะมีเนื้อคู่ไหม ค่ะคุณ โอ้
ค่ะคุณวิเชียร
วิเชียร
จะมีเนื้อคู่ไหม
ค่ะ
รอไม่ไหวแล้
<laughs> อันนี้ทำเสียง
วจะขาดใจ
<laughs> ขอบคุณครับ
คุณวิเชียรตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
อ๋อคุณ 37 ปี4 เดือน
37 ปี4 เดือน 17วัน
อืมยังไอ
คุณวิเชียรกังวลทำไมคะเนี่ยแค่ตอนนี้แค่ทุกๆนิดๆหน่อยๆเอง
อืม <laughs>
คุณวิเชียรผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีพฤษภนะคะ
สิงห์ พฤษภ
ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่ แหมมีความอ่อนหวานน่ารักจริงใจ
<laughs> รัก เป็นดาวศิลปินศิลปะนะคะ
นะคะแต่พอดีว่าอาจจะคิดมากวิตกกังวล
ไปอยู่ร่วม คิดมาก มีกำแพงน่าจะมีกำแพงความรักเก่าที่เคยมีบาดแผลมากกว่าแล้วก็เลยยังแบบเหมือนยังกลัวว่าจะเจ็บอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือในตอนนี้มีดาวดวงหนึ่งที่เข้าไปกระตุ้นในดวงของคุณวิเชียรทำให้คุณวิเชียรนะครับในเรื่องของ
นะคะ อืม <laughs> ความรัก
ความรัก
อืม
ใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
ระวังจะรักใครแล้วทำให้ตัวเองเป็นคน หลงแล้วก็ปักใจในช่วงเวลานี้หรืออยากจะมีความรักเข้ามาในช่วงเวลานี้เวลารู้สึก
ลุ่มหลง อืม
มีคนเข้ามาคุยแล้วทำให้แบบกระชุ่มกระชวยฮะกำลังดีอะฮะ
เอ้
เอาง่ายๆคืออยากกระชุ่มกระชวยว่างั้นเถอะ
เห็นไหมฮะ อือฮึ
<laughs> ตอนนี้อยากจะขึ้นมาช่วยแล้ว
คือ ลำพังตัวเองก็นะ
อืม
คิดมากอยู่แล้วนะเป็นคนช่างคิดช่างจับผิดช่างสังเกตอยู่แล้ว
จ้ะ ใช่ค่ะ
คู่ที่มาก็ใช่ว่าน้อยนะคะ
<laughs> ดาวคู่ครอง
เลือกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอย่างน้อยในเรือนปัตตานีดาวคู่ครองนี่ก็โอ้โห
เขาดีมาก ก็โอเคนะ
ต้อง นะหนึ่งเป็นคนที่ดูดีสะอาดสะอ้านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะคะ
ใช่ค่ะ เป็น
ดาวคู่ครองใช่ไหมคะอาจารย์เอก
เสาเนี่ยนะครับมาจากภพสุภาเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดว่าอยู่ไปยาวๆเนี่ยอาจจะกลัวฮะกลัวว่าจะต่อไปอาจจะแบบเป็นโสดยาวหรืออะไรเงี้ยฮะ
ใช่ เออใช่
นะฮะคุณวิเชียร
กังวล เริ่มกังวลเริ่มกังวลนะคะ
เริ่มกังวลและเริ่มกลัว
ครับ
อันไหนเนี่ยอาจารย์เอกลองบอกหน่อยสิคะว่า ช่วงเนี้ย เป็นยังไงบ้างอะ
ครับในช่วงนี้ก็การที่มีดาวราหูเข้าไปจรไปกระตุ้นในลัคนาของตัวเองนะครับไปสัมพันธ์อยู่กับแล้วก็ไปเล็งอยู่กับกลุ่มดาวที่อยู่ในเรือนของคู่ครองแล้วก็คนรักเนี่ยมันทำให้ถ้าเกิดว่าคุณวิเชียรเองเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
จะมีใครเข้ามาสักคนในช่วงของเวลาตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จะทำให้ตัวเองอ่ะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า
อือฮึอืม
รู้สึกดีรู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึก
ค่ะ
มีกำลังใจขึ้นมาแล้วก็
อืมมีกำ
อืม
มีความรู้สึกที่ดีกับคนคนนั้นเข้ามาได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องรออีกนิดนึงครับคบกันไปคุยกันไปยังไงก็แล้วแต่จะลงเอยแน่ๆจะมีโอกาสได้เจอนะครับ
อืม
อือฮึ
แต่ต้องรอ65นะฮะต้องรอปีข้างหน้าปีถัดไป
ปี 65
ถึงจะดีในเรื่องชีวิตคู่นะครับเพราะว่าเหตุผลเนี่ยนะครับ ปีถัดไปเนี่ย ตอนเนี้ย
ปี65ดาวพฤหัสจะจรขึ้นใช่ไหม
ใช่
เป็น
คะ
พฤหัสจะจรขึ้นมาเป็น
ลา
อือฮึ
ลาภะนะครับเล็งกับดาวคู่ครอง
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็
ก็จะได้เจอคนที่รู้ใจถูกใจ
ค่ะ
ใช่
ที่คาดหวังไว้ว่าจะเป็นดังที่คิดหรือเปล่าคะอาจารย์เอก
คนนั้น
ครับก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเราคบด้วยแล้วเป็นคนที่หลายๆอย่างนะฮะที่มันจะลงตัวแล้วก็ไปด้วยกันได้
อือฮึ
ใช่ค่ะ
คืออยากมีทั้งเพื่อนและแฟน ดูลักษณะแล้วเนี่ย <laughs> อยากมีทั้งเพื่อน และแฟนคุยกันรู้เรื่องเข้าใจ
อืม
แล้วก็สื่อสารกันแบบ เป็นดังที่หวังดังตั้งใจ
เปิด
หลายๆอย่างหลายๆประเด็นเพราะว่า ดาวคู่เนี่ยเป็นมหาจักรก็ไม่ชอบคนก็จะชอบคนขยันนิดนึงอะค่ะอาจารย์เอก
ค่ะ
อืมครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
นั่นแหละจะได้ตรงนั้นแหละค่ะ <laughs> นะคะ
<laughs> กระตุ้น
คุณวิเชียรไม่ต้องกังวลไปนะคะช่วงนี้ก็ขอให้ดูอะไรขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะคุณวิเชียรตอบมาได้นะคะเราดูคอมเมนต์คุณวิเชียรอยู่นะคะแต่
ครับ
ค่ะ
นะคะหลายๆท่านที่อยากทราบก็สามารถที่จะ ส่งเข้ามาตามใต้เพจนี้ได้เลยนะคะหรือทักทายกันบ้างก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานที่ถึง
<laughs> เป็น
ไม่ต้องใช้อ่ะแล้วก็ให้มันแบบมาตรฐานเลยอ่ะเพราะว่ามันเงี้ยมัน
record มันขึ้นว่า record
อืม record มันเต็มอะ
20,000ก็ได้เอก ใช้งบประมาณ 20,000 นั่นแหละ